มีทางนี้อีก เออ เอาหัวสวย
Done this before.
They're in here.
หายเอ้ย กระสุนก็จะหมด ไหน โอ้ยเยอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่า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  หลบก่อนหลบก่อน ปืนมา ปุ้งปุ้งเออ หลบหลบหลบ
You weren't kidding. You're a better shot with that thing than I am.
ไม่รอแล้วนี่เธอ ยิง
Give me a hand with this.
แม่นนะแม่หนู ช่วยฉันตรงนี้หน่อยได้เลย ฝึกบอกฝึกมาจากลุง ลุงสอนมา
Come on!
แล้วก็ เตรียม พอแล้วมั้ง อุ้ย เหมยเออ โอ้ยเดี๋ยวไปเร็ว กระสุน
Let them come in through the windows.
ยิงมันสิ ไม่นะไม่ยิงมันนะ
More infected on this side. This is a big pack.
อันนั้นผู้ติดเชื้อ
They must have followed you.
ฝูงใหญ่มาก คง ตามเธอมา
Maybe they followed you and your friend.
บางทีอาจจะตามเพื่อนนาย ก็ได้นะ
Doesn't matter. Stuck in this.
ตรงไหนอีก เข้ามาทำไม
Nice shot, kid.
อุ้ยมาอีกแล้ว เอ้ยจุ๊บเจเชิงมือก่อน เจอลูกกระสุน อยู่เว้ย ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ตรงนั้นก็มูอุ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่ากัดอย่ากัดหนู เฮ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ยถอยถอยโอ้ยเดี๋ยวตายแล้วเนี่ย เอลลี่ถอย เออ
Nice going, kid.
กระสุนไม่มีเว้ย
Here's some more ammo.
เติมกระสุน เออ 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 เอ้ยมี เติมกระสุนอยู่ เติมกระสุนอยู่ ใจเย็นสิ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยผู้ติดเชื้อเต็มเลย
Come on. I'll block their path.
เออ
Cover the stairs.
เร็ว หาที่กั้นไว้ กันไว้นี่ เออ นี่ไง แรงอยู่ อยู่ไหนอีก โอ้โหเพียบเลย เพียบเลย วนก่อนวนก่อน วกวนแล้ววนเวียน เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีอีก เวนเอ้ย อุ้ย ที่ไหนเนี่ย ปีนปีนปีน ปีนขึ้นไป โอ้โหเกือบไม่รอด โอ้โหยังมีอีก เออ
You all right?
ขอบคุณไม่เป็นไร
There you are.
นี่เอง
Door's this way.
มาตรงนี้ไปมีประตู เจอ ไป ไปนู้น มาดูมากเลยนะ เสียงดัง ไปแล้วมันไปแล้ว หลอนแล้วเนี่ย อุ้ยออกมาทำไมเนี่ย โอ้
Everything all right?
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยัดไปเลย ซุงลุงซุงลุง ไม่ตายเหรอ ทางอื่นจะมีไหมเนี่ย
You hear that?
แย่แล้วได้ยินว่ามันอยู่บนหลังคา มาหายแล้ว มาแล้ว โอ้ยมาแล้ว
Right there.
นี่ไง จิบหาย เวรแล้วเวรแล้วเวรแล้ว เยอะจัดจัด เยอะจัดจัด ตรงนี้ก็มี กระสุนหมด ชิบหายแล้ว นี่นี่นี่ กระสุนหมด อุ้ย บอกกระสุนหมดไง รีบตีทำไมเรา เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อย่าทำหนู หนูไปแล้วหนูไปก่อนนะ เออ เออ ไม่โดนเฉือนมัน เฉือนมัน โอ้ แต่เยอะไปไหนเนี่ยออกมาจากที่นี่ไงวะ เมื่อไหร่มันจะหมด มีกระสุนอีกไหม
That doesn't sound good.
โอ้โหพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมา ระเบิดไปเลยนี่ มีอีกนะ โอ้ไม่โดนนี่ยัดเลย กระสุน ตายไหมโอ้เรียบร้อย ไม่ช่วยเลย